กับสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับการพูดคุยกันเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ครับซึ่งวันนี้นะครับเรา นำเหรียญสิบบาทนะครับซึ่งเป็นเหรียญหายากครับหนึ่งในนั้นครับก็เป็นเหรียญ หายากติดลำดับต้นๆเลยครับกับราคาประเมินที่ค่อนข้างจะสูงนะครับมา แนะนำนะครับให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับได้รับทราบข้อมูลโดยทั่วกันนะครับว่า เหรียญชนิดไหนนะครับที่มีราคาซื้อขายครับเหรียญชนิดไหนที่ควรเก็บเหรียญชนิดไหนที่ จำเป็นต้องจับจ่ายใช้สอยนะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราวของ เหรียญทั้งสามเหรียญนี้นะครับเราก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งสั่น ให้กับช่องของเรานะครับเพื่อที่จะได้เป็น กำลังใจนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับในการ หาข้อมูลครับเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์นะครับมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันเอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมาดูกันที่เหรียญแรกครับเป็น เหรียญชนิดสิบบาทนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบหกครับเป็นอีก เหรียญหนึ่งนะครับที่ หากันค่อนข้างจะยากนะครับซึ่งเราก็ไม่ได้เจอกันบ่อยนะครับในปัจจุบันนี้นะครับสำหรับ เหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนี้นะครับเราก็มาดูกันที่ ข้อมูลของเหรียญนะครับข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสีสีขาวและสีทองนะครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่สิบบาทนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบหกมิลลิเมตร น้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์ครุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมี ข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับส่วน ด้านซ้ายของเหรียญนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับมาดูตรงขอบนะครับขอบเหรียญนี้นะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูป เฟืองจักรสลับเรียบนั่นเองนะครับ ข้อมูลด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญครับก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามครับส่วนด้านบนครับก็จะมี ตัวอักษรเบลนะครับซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบนะครับซึ่งอักษรเบลนี้นะครับเรา ได้จัดทำขึ้นมานะครับเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการทางสายตานั่นเองครับสำหรับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นตัวเลขบอกราคานะครับ มีทั้งเลขไทยแล้วก็ เลขอาราบิกนะครับโดยที่จะมีข้อความ คำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับด้านขวาของเหรียญนะครับก็ จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะเป็น ปีพศที่ผลิตนะครับนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ สำหรับเหรียญสิบบาทนะครับรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ สิบล้านนะครับ ห้าแสนห้าหมื่น หกพัน เหรียญนะครับซึ่งถือว่ามียอดผลิตออกมา ค่อนข้างจะน้อยนะครับจึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมา แนะนำให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ เนื่องในสภาพปัจจุบันนี้นะครับเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้นะครับ ไม่มีการผลิตขึ้นมาอีกแล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ มี เหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้นะครับได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนั่นเองนะครับเพื่อที่จะนำไป หลอมแล้วก็นำไปผลิต เป็นเหรียญกษาปณ์รุ่นใหม่นะครับออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนของบ้านเรากันต่อไปนะครับส่วน ราคานะครับที่ประเมินไว้นะครับราคา ที่ประเมินไว้ครับเหรียญสิบบาทนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนี้ครับราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ สองร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ มาดูกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็น เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ หาค่อนข้างจะยากครับเราไม่ได้พบเจอกันบ่อยนะครับนะ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับซึ่งนานๆจะเจอทีนะครับซึ่ง ทางเราเองนะครับก็มีอยู่กันไม่กี่เหรียญนะครับสำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับเราก็มาดูกันที่ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสีสีขาวและสีทองนะครับราคา หน้าเหรียญอยู่ที่สิบบาทนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับด้านหน้าของเหรียญครับก็จะมีพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมี ข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมี ข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญนะครับก็จะเป็น พระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับส่วนด้านบนครับก็จะมี ตัวอักษรเบลครับซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบนะครับด้านล่างของเหรียญก็จะเป็น ตัวเลขบอก ราคานะครับโดยที่จะมี ข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองครับสำหรับด้านขวาครับก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับส่วนด้านซ้ายก็จะเป็น ปีพศที่ผลิตนะครับนั่นก็คือ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านั่นเองนะครับสำหรับ เหรียญ สิบ บาทนะครับ รุ่นปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ สิบสาม ล้านนะครับ แปดแสนห้าพัน เหรียญครับ ถือว่า มียอดผลิตออกมาค่อนข้างจะน้อยครับ ซึ่งเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นี้ครับ เราก็ ไม่พบเจอกันบ่อยนะครับ ส่วนมากจะเจอนานๆทีนะครับ เผื่อฟุกนะครับ ถ้าจะเจอนะครับสำหรับ นักสะสมเหรียญรุ่นใหม่อย่างเรานะครับ ส่วน มากจะอยู่กับนักสะสมรุ่น เก่านะครับ ซึ่งมีการสะสมกันมานานแล้วนะครับ ส่วน ราคานะครับ ราคาที่ประเมินไว้นะครับ เหรียญ สิบ บาท ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นี้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ สามร้อย บาทนะครับ สำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ มาดูกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็น เหรียญหายากติดลำดับต้นๆนะครับ นั่นก็คือเหรียญ สิบ บาทนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบสาม นั่นเองนะครับ ยอดผลิตจะอยู่ที่ หนึ่งล้านนิดๆนะครับ เราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับ ข้อมูลของเหรียญครับ เป็นเหรียญกระสาบครับ โลหะสองสี สีขาวและสีทองนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ สิบ บาทครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ ยี่สิบหก มิลลิเมตร น้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์ครุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ตรงกลางเหรียญก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามครับ ส่วนด้านบนนะครับก็จะมี ตัวอักษรเบลนะครับ ซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบนะครับ ซึ่งอักษรเบลนี้นะครับ จัดทำขึ้นมาเพื่อ อำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการทางสายตานั่นเองนะครับ สำหรับ ด้านล่างนะก็จะเป็นตัวเลขบอกราคานะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่าง ตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับด้านขวาของเหรียญครับก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ สิบ บาทนะครับ รุ่นปีพศ สองพันห้าร้อย สี่สิบสาม นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ หนึ่งล้านนะครับ หกแสนหกหมื่น หกพัน เหรียญนะครับ ถือว่าเป็น ยอดผลิตออกมาค่อนข้างจะน้อยนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นี้นะครับ เป็น เหรียญหายากติดลำดับต้นๆเลยนะครับ ของจำนวนชนิด สิบ บาทนะครับ ซึ่งเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อยากจะ ให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ เพื่อภายในภาคหน้านะครับเหรียญนี้ครับราคาก็อาจจะพุ่งสูงขึ้นอีกหลายเท่าตัวครับเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้นะครับ ได้มีการเรียกเก็บคืน เหรียญสิบบาทนะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้ไปเป็นจำนวนมากแล้วนั่นเองครับเพื่อที่จะนำไป หลอมแล้วก็นำไปผลิตเป็นเหรียญกษาปณ์รุ่นใหม่นะครับออกมาใช้ในระบบหมุนเวียน ของบ้านเรากันต่อไปนะครับส่วนราคานะครับราคาที่ประเมินไว้นะครับณปัจจุบันนี้นะครับราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เอาละครับสำหรับ วันนี้นะครับเราก็มีข้อมูลมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้นะครับถ้าชอบคลิปของเรา ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกัน สำหรับวันนี้นะครับถ้าหากว่า ข้อมูลของเหรียญนะครับผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับ เราจะนำเสนอเหรียญแบบไหนมาให้กับพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับโปรดติดตามกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับสวัสดีครับ